สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระสมเด็จคะแนน หลังศิวลี เป็นยันเรียงแถว วัดโฆสิตาราม บ้านแค ตำบลบางขุด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท พระรุ่นนี้ได้สร้างในปีพุทธศักราช 2515 เป็นต้นมา ด้านหน้าจะเหมือนกับพิมพ์ หลังศิวลี เนื้อผงน้ำมัน องค์นี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณ แก่ มวลสารว่าน เรามาดูรูปแบบพิมพ์ของพระรูปนี้ พิมพ์นี้กันเลยครับเบื้องต้นครับเราดูไปที่รูปแบบของพิมพ์พระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน ด้านล่าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับเบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณลักษณะของพิมพ์พระ องค์พระ ใบหน้า จะเป็นลักษณะเป็นผลมะตูม มีปลายเกศขึ้นเล็กน้อย ไม่ชิดจรด ขอบหวายของพระด้านข้างที่เราพอจะเห็น การกดจะเห็นลักษณะหูของพระยาว บางองค์ติดสองข้าง บางองค์ติดข้างเดียว แล้วแต่น้ำหนัก มือพิมพ์การกด ผลใบหน้า เรียวมะตูม ร่องคอให้เราสังเกต ร่องจะลึก เป็นซอกเป็นระดับ บริเวณอก จะนูน เว้านูนเป็นมิติให้เราสังเกต อกล่ำ จะเห็นร่องช่วงเอว มีรัดประคตเล็กน้อย อยู่ที่การกดและมวลสารที่ ผสมและ กดในอยู่ตรงจุด ที่อาจจะคละคลุกเคล้ากันไป ด้านใน ร่องลึก และมีสังกติเล็กน้อย พาดลงมา บริเวณหัวไหล่ จะลู่ลงทั้งสองข้าง เป็นรูปสามเหลี่ยม เป็นมิติลงมา เว้าลึกด้านใน ให้เห็น เป็นช่องไฟ ด้านในเราจะเห็นลักษณะมืออุ้ม มือรองนั่ง บริเวณหัวเข่า จะเว้าขึ้น นูน เป็นมิติ อาสนะ ฐาน จะโค้ง เป็นธรรมชาติ ฐานที่สองให้เราสังเกต ด้านซ้ายมือจะมีลักษณะ ตัดขึ้นไปเล็กน้อยเหมือนฐานขวาน ฐานที่3จะเป็นก้อนและเป็นระดับ ต่างลงมา มีเหลี่ยมตัดเล็กน้อย หัวมน ถ้าเราเอียงด้านนี้เราจะเห็นถึงความแตกต่างของระดับ ซุ้มพาหวายให้เราสังเกตจะหนา โดยรอบเราสังเกตดู เริ่มตั้งแต่ด้านล่าง จะลดขึ้นไปด้านบนและวนทางด้านขวามือตามลำดับ ซุ้มพาหวายจะอ่อนช้อย ดูประณีต ซุ้มด้านบนให้เราสังเกต เป็นมิติเป็นร่องของแสง จะลึก ซุ้มช่วงนี้จะยกสูงขึ้นเล็กน้อย ให้เราสังเกตที่แสงไฟด้านใน ไล่ลงมาด้านขวา จะหลดด้านล่างของซุ้มผ่าหวายต่อจากนั้นเรามาดูขอบปลิ้น ด้านข้างของขอบทั้งหมดตั้งแต่ด้านข้าง ด้านบน ให้เราสังเกตดู เกิดจากแม่บล็อกพิมพ์ในการกดเนื้อจะปิ้นเล็กน้อย ดูแล้วเป็นธรรมชาติ ดูแล้วเป็นมิติ ประกอบควบคู่ไปกับการดูมวลสาร ผงว่าน ผงพุทธคุณ ต่างๆ จะลอยลงมา ขึ้นมาด้วยตามอายุของเนื้อพระ ที่ได้แจ้งเอาไว้ในเบื้องต้น ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลังของพระรุ่นนี้ พระรุ่นนี้เนื่องเกิดจากที่เคยทำข้างต้นไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นองค์พิมพ์ใหญ่ก็ดีหรือพิมพ์เล็กก็ดี ถ้าเป็นพิมพ์เล็ก ด้านในจะไม่มียัน จะเป็นเฉพาะพระองค์ศิวลี ถ้าเป็นพิมพ์นี้ ยันจะอยู่ด้านข้าง เป็นนะชาลีติ อยู่ด้านซ้ายมือของรุ่น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พบเจอได้น้อยมาก เบื้องต้นเราดูถึง บล็อกด้านใน เราจะเห็นเป็นชั้นเป็นมิติ จะอ่อนช้อย ต่างระดับกันตั้งแต่ชั้นใน ชั้นที่2เป็นขอบ และชั้นที่3คือขอบนอก แตกต่างเป็นระดับกันไป ถึงความคมชัด ขอบด้านในให้เราสังเกต ชั้นที่1 ชั้นที่2 เป็นชั้น เป็นมิติ เส้นด้านในทั้งหมด จะเห็นเป็นร่อง ต่อจากนั้นเรามาดูที่องค์ตัวพระศิวลี ถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นลักษณะเหมือนมีเม็ดตานูนขึ้นมา2เม็ด ให้เราสังเกตดูดีๆ ด้านขวามือที่ชี้อยู่ตรงนี้ จะใหญ่กว่าด้านซ้ายมือเล็กน้อย ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือ จะเห็นแล้วแต่น้ำหนักการกดของมือแล้วแต่น้ำหนัก ของวัตถุดิบของเนื้อพระ ซึ่งจะทำให้ ติดหรือมากน้อยนั้นอยู่ที่ มวลสารของพระที่ได้ผสมคลุกเคล้าลงไปด้วย องค์นี้จะไม่แก่น้ำมัน จะแก่ผงพุทธคุณ ผงว่าน เกสร เราจะเห็น พระศิวลี ถือขันร่ม ที่หุบอยู่ เป็นร่อง เป็นกลีบของ ร่ม ร่องด้านใน ตั้งแต่บริเวณ ซอกรักแร้ แขน จะเป็นร่องสามเหลี่ยมให้เราสังเกต ร่องนั้นจะลึก ดูแล้วเป็นมิติเป็นเงา ด้านซ้ายมือที่เราเห็นก็เช่นกัน ร่องช่วงรักแร้ อ่อนช้อย จับไม้เท้าอ่อนช้อยลงมา เช่นกัน ร่องจะลึก เป็นมิติเงา ซอกคอเช่นกัน ร่องลึก ดูความเป็นธรรมชาติเป็นหลัก มวลสารเป็นหลัก ที่เราเห็นจะเป็น สร้อยประคำ หรือจะเรียกว่าพวงมาลัย ที่ ร้อยข้อแขนอยู่ ด้านหลังจะเป็น บาทพระ กลีบริ้วจีวรให้เราสังเกต จุดที่1 จุดที่2 และจุดที่3 พอจะเห็นได้ชัดถ้าเราเอียง สบาย ของหลวงพ่อ พระศิวลี เป็นมิติด้านเท้า ด้านหลัง ส้นเท้านั้นจะเปิด เนื่องเกิดจากเป็นผงว่าน เกสร การกดนั้น อาจมีหลุดไปบ้างเล็กน้อย ส้นเท้านั้นจะเปิดให้เราเห็น ส้นเท้าด้านซ้ายมือ เท้าจะเต็ม ด้านขวามือที่เราเห็นส้นเท้าจะเปิด พื้นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมให้เราแหงนขึ้นเล็กน้อย ลักษณะเหมือนหน้าสมอเรือ จะเชิดขึ้น เป็นสามเหลี่ยม เป็นมิติ มวลสารที่เราเห็นจะลอยขึ้นมา ผงพุทธคุณ มีแร่ แร่เสกทรายเสก ผงขมิ้นเสก ผงพุทธคุณ ETJ ปัตมังตรีนิสิงเหมหาราช ผงพุทธคุณ ผงมวลสารเก่า แร่อุกกาบาต พอเห็นบ้างเล็กน้อย แล้วแต่การผสมลงไปในแต่ละ พิมพ์และที่สามารถรวบรวมมวลสารใส่ให้กับพระในแต่ละครกในแต่ละพิมพ์ในการคลุกเคล้าด้านหลังเช่นกัน เรื่องของขอบ จะปิ้นตั้งทั้งหมดจะงอตัวด้วยธรรมชาติของอายุจะบ่งบอกขอบมีตั้งมีหลุด ตามอายุของเนื้อพระ การเก็บรักษาพระ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหน้า ดูขอบตัดของบล็อกด้านขวามือ ลักษณะเป็นเสี้ยน หนึ่งในนั้นก็พอจะเห็น มวลสารที่ขึ้นมา เป็นก้อน ถ้าเราสัมผัสมากๆ เนื้อจะเป็นแบบสีน้ำตาลปี๊บเข้ม ไขว่านขึ้น ต่อจากนั้นเรามาดูด้านซ้ายมือ หน้าองค์พระพลิกซ้ายมือ ขอบข้าง มีมวลสารที่ลอย มวลสารที่พอหลุดไปบ้างเล็กน้อย มวลสารที่โพรงอากาศ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านบน พอจะเห็นมวลสารลอยทั้งหมด ต่อจากนั้นเรามาดูด้านล่าง จะเห็นมวลสารลอยทั้งหมด ขึ้นมาโดยธรรมชาติของอายุพระ บางส่วนอาจจะเห็นคราบกรุ ดินกรุที่ส่วนผสมของกำแพงเพชรหรือสุพรรณบุรีผสมอยู่ด้วย พุทธคุณของพระพิมพ์คะแนนรุ่นนี้โดดเด่นเรื่องโชคลาภมหานิยมอันดับใหญ่ แล้วก็เป็นเมตตามหานิยม หนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่เป็นอย่างสูง แคล้วคลาดและป้องกันคุณไสยสิ่งที่ไม่ดีไม่งามที่จะมาถึงตัวผู้ที่สวมใส่ และใครที่คิดร้ายนั้นจะสะท้อนกลับไปเช่นกัน โดยการพระคาถาในการบูชาของพระหลวงพ่อกวยในแต่ละรุ่น ของท่านจะตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยคำว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรัมมามะอาอุนะสิวังพรัมมามะอาอุนะสิวังพรัมมามะอาอุ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า ZJWOM ZJWOM 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ